โอ้ ซับน้ำไม้ไปอีกแล้วบ่เนาะ
นี่น้ำไม้แกงอีกเด้อพี่น้อง
ทำไมมันผลออกมาหลาย หน่อใหญ่หน่อน้อย
หมวกที่ยังต่ำอยู่ตรง เรียบร้อยแล้วเด้อไฟพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วเด้อกดแล้วแล้ว กดแล้วแล้วเรื่องไฟน่ะ เลิกแล้วต่อกันนะบัดนี้ฮะ ต่างคนต่างอยู่เนาะ เลิกแล้วต่อกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อเรียบร้อยแล้ว บ่ได้ข้อแย่งนะ ของต่อกัน จบมันมือนี่ซะ
อืม
ไปเบิ้ลเนาะ
อืม
เฮ้ยหัวแอะ
อืม
โอ้ยเอาไปเอามาขัดหมักบัวเบี้ยให้นี่ หรือหมักบัวนี่ กับส่งนี่
เออ ให้ลูกกิน
หักได้บ่
ไม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันกระโปรงใหม่
โอ้ไม่อีก
มันบ่เอามันก็ยาวเนาะจริงเนาะ
อ่า
บ่เอามันก็ยาวถิ่มได้
คนในพ้นกระตกใช่มั้งมันกระโปรงออกมา
อู้ยังหลายหน่ออยู่
มันหน่อยน้อยโพดบ่
เออยังหลายหน่ออยู่นะ เอาไว้ น้อยหลายนี่เอาไปนะ
ขอบคุณบ่ แกงน้ำไม้ซุ่มเป็นเท่าน้อย
เอามาแกงที่ได้พี่น้องวันนี้
แกงซุ่มกัน
แกงกินแต่ผู้เดียวกินนะกับ บ่แซ่บ
เออเอาหมอมาไป แกงหน่อไม้ตำหมักหุงเนาะแซ่บหลายคนกิน กินซุ่มกันหลายคนแซ่บ
ทำไมเลี้ยงน้องฮักกะฮักมือวานนี่บ่ ฮักมือวานนี่ต้ม
ออกหลายบ่อด
ออกแล้ว เบิดแล้วชุดนี้ฮักชุดนี้เบิดแล้วฮักวานนี่กับฮักมือนี้
ออกหลายบ่ ออกหลายอันนี้เนาะ ออกไว้ ออกคนกิน
ทำไมเจ้าก็ออกเฮ้แตกลายคือกัน
ออกออกคอยก็ไล่หลายเลยคอยก็ได้ ออกบ่ ออกอ่อนอ่อนได้น่ะ
เอาหน้าผลเนาะเฮ้ย หน้าผลเนาะทำไมอีทางออก โอ้ยให้เลยหมอนี่นอน ทองเอ้ยเบิ่งน้องไงเด้อ คิงเอ้ยเบิ่งน้องนะคิง
เอามาแล้ว
มาแล้ว
ร้อนเลยรถเราหยอด
หัวเติมใหญ่แล้วเขาจะขายให้ ไปส่งแล้วบ่
ตามเราเป็นเราจะได้
เอามา
ไม่ได้ลง
หลักได้แล้วเขาหม้อมากลายเนี่ย บอกอันนี้
เออหมอมาลูก ว่าเขาเรือบ่น่ะเอาไปโกะไอ้
ไป
ไปเด้อ
โม่นี่ใหญ่ๆงามๆ
มีเงินกับแพงแพง
ต้มประมาณน้ำหนึ่งพอดีเนาะทอง
อย่านางนี่จ้ะ พักแย่งก็ไปเก็บเด้อ
ผักขะแยงบ่ผักขะแยงอยู่เดินน่ะนะ
เอออยู่เดินนะไล่หลายเออ เดี๋ยวให้ นั่งต้องก็นั่งคิงไปเก็บเอาไปจับ ไปลง
ผักกาดผักขะแยง
นี่เดินนะเออ
มาพี่มาแม่พี่มาลูกมา
งาม หา หา ที่หลด
นี่อยู่แบบผักขะแยง
ฮะ
ได้แล้วค่ะ
มี ผักขะแยงอยู่เดินน่ะนะฮะ
ได้แล้ว
มองทางรถเขาเอี่ยวไปฮะขี่รถไปรถไปกับอีทองไปเก็บน้ำกัน
อืม
หาน้องก่อน
ล็อกน้องโห
ยานางกะไปเอาอยู่เพื่อนเฮา อีทองมันโตหน่อยมันขึ้นคันไดขึ้นไป
ล่างหม้อคอยเด้อท้องเด้อล่างหม้อมา หุงข้าวก่อน
เละเละเละ
เอาบ่ท่าโอ้ยอยู่ในข้าวเจ้า
เอาเอาจ่อยขึ้นเมื่ออะไร
เมื่อไรไร เมื่อไรลูกเรา
หาหน่อมาหาหน่ออยู่นี่ มันออกถึงบกินมันมันก็สิยาวถิ่มละล่ะ
กินนะพ่อหนึ่งก็จะกินได้
อ่าตุ๊
ขวดใหญ่เลยวะ
มีหยังอันนี้
กินน้ำเขียว
หยังอันนี้ บี น้ำเขียว น้ำเขียว
เอามาให้ขวดใหญ่เลยไหมเว้ย
อยากซื้อไปให้ใครได้ไหม
วะ ป่าอยาก
ใครให้น้องรถ
ใครให้ได้
เอาน้ำก้อนทงหนึ่งใส่ใส่จอกให้น้องรถ
ว่าอาบน้ำแล้วจะไหนเนาะ เนาะ
เอาทองเอ้ยเจ้าอันนั้นเด้อเอาอันผูกอันยังมาใส่เด้อ นี่นะ พี่น้องปลาไหลล่างจักก่อน
ได้จะแก๊ส
เอามาจักพี่น้องมัน นั่นนั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อ มันก็ เรียบร้อยแล้วต่อเรียบร้อยแล้วก็เลิกเลิกแล้วต่อกันเนาะ ในมือนี่แหละ บ่อยากวุ่นวายเขาก็ บ่มันสิอยากผิดบ้านผ่านเมืองอีหยังกระดักกระดอ ตั้งอยู่บ่จบบ่สิ้นแล้วก็ บ่ค่อยมักปานใดหั้นนะพี่น้อง แล้วเราก็แล้วไปเด้อ ออกแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอัน แม่น้อยว่าว่าเดี๋ยวอันชุ่มนี้เขาสิมา ติดหมอหมอแปลงใหญ่เลยหมอแปลง
เราดีให้แล้ว
อืมเขาสิลงแบบมากระจายไฟแถวนี้เลย นะให้
แห้งสองร้อยห้าสิบ
อืมเขาสิสัญญงสัญญาให้คักแน่
หม้อใหญ่สุด
อืม เขาสิปล่อยไฟให้แถวนี้ แบบ กัน คล้ายๆคือแบบลงไฟเนี่ยมากระจายขายหั้นนะกระจาย
เออขายไฟฟ้าแหละไปแต่ท่าน
อืม
เอาเขาเบื่ออันนั้นเลยบ่ท้องมาแล้วบ่ลูก
ผู้เขารวยเขาลงเขาลงหมอใหญ่โลดพี่น้อง เขาจังบ่บ่ได้สนใจน้ำไฟพอหรือบ่พอ แต่เขาก็สิ ให้แต่ละหลังคาเฮือนไฟจะโตก็โตสิ คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เว้าอยากเว้าหลาย เว้าน้อยๆเอาพอ จบเท่าแต่มือนี่แหละจบแล้วจบแล้วพอแล้ว บ่ได้ พอแต่ว่า เอฟ ซี เบื่อข่อยก็ข่อยเองข่อยก็เบื่อคือกัน
ว่ายังแห้ง
อยู่ไผอยู่มันต่างคนต่างอยู่บ้านนี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังของเกี่ยวกัน ระหว่างข่อย ระหว่างเฮือนข่อยกับเพื่อนเขาสิซะ มีหยังของเกี่ยวกัน จบกันโดยดีต่างคนต่างอยู่ก็ เว้ากันแล้ว มันก็ใหญ่เป็นผู้ใหญ่พอเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยพี่น้องจักมาไม่ต้มก่อนลาไปก่อนเด้อจ้าคนใหม่คลิปหน้า ป้าพี่น้องพอจักออกมาเต็มคันซาม อืมแม่น้อยแฟมิลี่
สบายดีจ้า
นี่
เบิ่งนี่นี่นี่โคสะออนนี่
เออสะออน
เนาะ อ้าเจ้าพี่น้องก็มีแต่เนี่ยยังมันจะแซ่บนี่กู
อืม
เอาลงหม้อก็เด้อ ให้นะอ้นเด้อแกงเด้อขอสิตำข้าวเบื่อสิยองจะนางเด้อ
ต้มรส
ต้องใส่เครื่องปรุงเครื่องปิ้งไว้มันจังแซ่บเด้อมือข่อยมันอยากเข้มเลยเดี๋ยวนี้ฮะ ทะเลแล้วมันอยากเข้มมันมันเป็นอย่างคนเดียว
<laughs> มือ มือข่อยอยากเค็มมาสั่น
เออมันแบบว่าเขาใส่เริ่มแบบ นักๆเลยนะ
ข่อยก็แกงบ่อยากแซ่บคือกันน่ะแล้ว
เริ่มนัก แซ่บเลยดอกมาในแกงมันเกี่ยวฮะ
อืม
อันนี้คนเฮ็ดให้หมดดอกยังจ้ะเขาบอกเขาเบื่อให้ ให้หมดเรียบร้อยเขาหุงข้าวเรียบร้อยเลย
ยอดงามๆพี่น้อง
สะออนในเบิ่งกว่านี่
มีแคมหัวเองบ่
เออกันนี่เขาปล่อยนะมันเก็บเอากินรถยากเลย มันหลาย
บ่ได้ไปบ่
ไปตำของเราจ้าง
<laughs>
อันนี้ดอก
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ไปก่อนละพี่น้องถ่ายหลายเว้าหลายมันสิเบิดน้ำลาย <laughs> เอาไว้ว่าเว้าคลิปหน้า แต่ก็เรื่องไฟน่ะก็ เลิกแล้วต่อกันเด้อต่างคนต่างอยู่อยู่ไผอยู่มันบ่เว้าซึ่งกันและกัน โอเคเนาะบ๊ายบาย